ครับผม จดแล้วครับผม เบิดหน่วยบ่ต้องกัดบ่ต้องกัดมุมมุม มุม เออโอเคอ้ำอ้ำ ห้ามหนี้จังนี้ยำให้เบิดแล้วก็แลบลิ้นออกมา ยำให้เบิดแล้วก็แลบลิ้นออกมา ยำให้เบิดยำให้เบิดแล้วก็แลบลิ้นออกมาให้เบิ่ง บอกเราเอาลาบเนื้อมากินกับบ่ กินให้เบิดก่อนแล้วก็แลบลิ้นออกมาให้หมู่เบิ่ง เร็ว เออโอเคแก้วแก้วพี่น้องแก้ว
อันนี้จะเจ้า
มึงบ่ต้องหัว
รอแคปไปร้านตอนเย็นเขาจะแคปเอาไปร้านตอนเย็นว่ากัน เขาจะเอาไปแคปไปประจานเจ้าอยู่ร้านเราเจ้าไปร้องเพลง ยังไง
เบิดเลยอาชีพกู ศักดิ์ศรีกู สร้างมานี่เบิดแล้ว
นี่เด้นี่เด้ศักดิ์ศรีไอ้ นี่ศักดิ์ศรีลิงลิงกังลิงกัง
เทพเจ้าวานอนอีห่ามึง เอาเด้อเอาเลยเด้อ แคปบ่ทันกูดอกแคปแคปบ่ทันกูดอก
แคปบ่ทันเอาไหมเขาว่าเว้ยเขาแคปทันอยู่ มอสมอสแคปทันขอทักทักไปหามอสเลยคุณเล็ก คุณเล็กแคปไม่ทันทักไปหามอสเลยไปขอเขามอสด้วย โอ้เจ๊ดอกมาดูวิดีโอค่ะ เริ่มไม่จ้า แคปไม่ทันเอาใหม่โอ้ยใจสิขาด
มึงคือสิสะใจอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยว
อีหลี
สู้สู้สู้ๆพี่น้องสี่นาทีหนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้า ตัดผมแล้วแล้วก็ให้เราอ่อนดกคนกี่กะแห่มาดมผอมเนาะ
โอ้ย มีเหรอ ฮะ มีเอามีดมา
ว้าวสามร้อยจะสามร้อยแล้วครับผมขอบคุณนะคะผมสนุกกันจังขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับผม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สามร้อยกับสามร้อย ทางนี้ก็สู้กันทางนี้ก็สู้กัน
สู่เขาเด้อถ้าเพชีสู่เขาเด้อนิ้วเฮานิ้วอัศวินลิ้นอัศจรรย์ถ้าผู้ใดนิ้วบ่นิ้วบ่นี่เอาลิ้นไปเด้อ
น้องสู่เขาร้อยหนึ่งแล้วเขาค่ะร้อยหนึ่งแล้วเขา
ไอ้ไอ้เติ้ลไอ้เติ้ล
เอาสู่เขาเขาสู่เขาเออให้มันไปก่อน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 
เอ้า
ซุเจ้าอยากเห็นซุเจ้าอยากเห็นมันตัดผมบ่เอามันนั่งนักได้เพียง เอาให้มันนั่งนักเลยนะนั่งนักได้เป็นยังเขาอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เจ้าเบิ่งเนี่ยเจ้าบ่เจ้าบ่อันเจ้าบ่มันใส่อันหวเอาเบิ่งมันเห็ดเอาจีรอบแล้วคุณ
ยังไงยังไง เอฟ ซี พี่เบียร์ก็น่ารักที่สุดที่สุดที่สุดน่ารักที่สุดน่ารักที่สุดน่ารักที่สุด
เออ
ยักพี่น้องยักกดพี่น้องกด
พี่น้องคอยคอยสิร้องเพลงให้เจ้าฟังเด้อโง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจหูเบิดว่าเจ้ามีไฟแกโง่อยู่ใจบ่ให้
ไปแล้วมากจังเลยขอบคุณครับผมขอบคุณ mini heart นะครับผมขอบคุณดอกกุหลาบครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณไมโครโฟนครับขอบคุณครับผมขอบคุณดอกกุหลาบครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กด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 ให้มันหมดสามร้อย
สองนาทีสองนาทีอ่าอดอดอีกอึดใจนะผมรักทุกคนรักทุกคนกดข้ออีก
สองนี้ได้
อีกอึดใจเดียวนะครับผมอึดใจเดียว
พอแล้ว
อีกสองนาที
พอแล้วนะผมพอแล้ว
อีกหนึ่งนาทีกว่าๆนะ
บ่อยากเห็นมันถือตัดผม
เขาจะได้เห็นแล้วเขาจะได้เห็นคนตัดผมแล้วนะครับผมเจ้า
พี่น้อง
ไปคือมือพ่อเอื่อยทำอะไรกันขอหน้าจอให้เบียร์หน่อยนะครับผมคนที่เข้ามาใหม่นะครับกดขอหน้าจอให้เบียร์หน่อยพี่ต้นนะแกจะตัดผมแบบหัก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 นะครับผมนะครับผมกดขอหน้าจอให้พี่เบียร์หน่อยนะครับผม
ฟ้าไปห้าร้อยแล้ว
ครับผม
พี่น้องขออีกขออีก
ครับผมปัญหาเกิดแล้วเวนปัญหาเราที่เกิดขอครับผมขอขอครับผมขอครับนะขอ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 
สองร้อยแล้วสองร้อยฟ้าไปหกร้อยแล้วว่ามัน
ขอให้ท่านเพิ่นก่อนอ้าย
ขาดกันพูดเบียร์ขาดกันพูดนะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณนะขอบคุณนะครับผมขอบคุณหัวใจครับผมเอาแล้วเอาแล้วเหลืออีกหนึ่งนาทีครับผมหนึ่งนาทีนะหนึ่งหนึ่งนาทีครับผมหนึ่งนาที
กดคนละสองนิ้ว
หนึ่งนาทีของใฝ่ฝันครับผมนี่คือความเป็นจริงจะคือเกิดขึ้นณเวลานี้นะครับผมณเวลานี้ณเวลานี้ครับผมณเวลานี้เราจะเราจะเราจะชนะได้แล้วครับผมเอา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 กดเข้าไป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 ตามนิ้วตามนิ้วกดเข้าไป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 เออวาลิน เอฟ ซี ขอบคุณครับตื่นหัวแท้ทำไมเสียงเสียงไม่น่ารักแล้วเสียงพินเนี่ยกดครับผมกดแล้วครับผมกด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 ขอขอขอสามสิบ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 อย่าอย่าพึ่งไปหวานอย่าพึ่งไปหวานใจคอเข้าไปกับประธานไปใส่ประธานกับสร้าง เราก็ต้องไปสนใจประธานตอนนี้สนใจต้นฮักสนใจต้นฮักที่ตัดผมให้เบิ้งไอ้ต้นฮักที่โกนหัวให้เบิ้งเร็ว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 พ่อครับผมฝากหน่อยครับบางเสียงครับ
โอ้ย
ครับผมข้อข้อข้อครับผมข้อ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 
ตาม
ข้อครับผมเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วแล้วศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ยศูนย์ เออ เออเออ เออ เย้ ไอ้ไอ้ไอ้ขอเน้นๆไอ้
มัน
ถีบมาแบบเน้นถีบถีบมาแบบเน้นๆเลย
มันมัน มันมันบ่มีอันมันบ่มีอันแบตเตอรี่ยนเด้
ถีบมาแบบเน้นๆเลย ผมเองครับเยชนะพี่โกหก บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวมีดมามันสิบินมันสิบิน
มันบ่มีมีกระตัด มีกระตัดพะนะ
โกนเอามีโกน
มีบ่ คนบ่มี
แต่ก็แข็งไหม
บ่พี่น้องมันขาดโพดเด้มันขาดโพด
อ้าว บอ บอ เอฟ ซี คอยถาเบิ้งอยู่นี่
กรรไกรนี่ กรรไกรบ่มีว่ะพวกมีกรรไกรเหรอ
เอามีด ตัดผม
กรรไกร
ศาสนาคอยที่เกิดเป็นโทรศัพท์ไอ้ต้น
กรรไกรน้อยเหรอ
มีดโอนหัวคือ
ไปถึง
เร็วเร็วเร็วมันต้องตัดข้างหน้าแบบนี้นี่
เอ้ยสิตัดเอาเองดอก
เออต้องตัดต้องตัดยังไงก็ต้องตัดอยู่แล้วเขาบอกว่าต้องเป็นเขาเบาอยู่แล้วจะไปเอ็นแบบนี้มันจะเสียเจ้าตายโอ้เขาตัดพวกเจ้าว่าต้องไปฟังเพลงแล้วเนาะถ้าเกิดบ้านนี้ว่าต้องไปฟังเพลงเราค่ะ
ตัดก็ตัดผมกันตัว ขาดตอนนึง
กดบอกมาไปหมดทุกคนเลยบอกมาเลย
เอาไม้ซอย ตรงนั้น
ห้าร้อยคนนี่กดบอกไอ้ต้นเลยถ้าเราบ่เห็นหากแกเป็นคนผิดคำสัญญา
พี่น้อง
ขอให้พระลงโทษจะอย่างหนัก ขอให้พระลงโทษจะอย่างหนักจริงๆ
พี่น้อง รัตนา รัตนา
เรียกทำไม
รัตนา
เรียกทำไม
รัตนา
ตัดสิ ตัดเลยตัดเลยสิ ตัดเลย
ใครตัดผมให้เร็วซามมากเลย
ตัดเลยตัดเลย เสียงระบบ
ตัดอยู่แล้ว
เสียระบบเออเขาบอกว่าเสียระบบก็ตัดสิคะ
เขาจะไปตัดผมอยู่แล้ว เขา เขาจะไปตัดสกินเฮดอยู่แล้ว
บอ ตัดตอนนี้ตัดให้มันแบ่งไปยังสิ
เออ ชื่อแม่งยังไงกูก็ตัดมันตรงตัวเนาะ
โอ้ยใครตัดเลยล่ะ โอ้ย เออเออ มา คือเดระเบียเอาเด้อตัดเด้อ ตัด
อ่ะ กูหาอยู่น้องกูหาอยู่
เออต้องรีบทุกคนรอไม่ต้องรีบหรอกทุกคนก็รอดูอยู่ เตรียมเตรียมแคปหน้าจอไปลง ติ๊กต็อก ได้เลยนะครับผมเอาไปประจานได้เลยครับผม มา อ่านเลยครับผม
เดี๋ยวกูเบิ่งก่อน
ประกาศด้วยพี่น้องพวกไป
กูเบิ่งกูเบิ่งก่อนมันตัดฮอดไส
หมอต้องเก็บมันสิ ตัดตัดให้มันแบ่งอ่ะ
มึงสิ แบ่งกันกูอาย
เอาค่อยเป็นคนชนะของเป็นคนต้องค่อยเป็นคนพูดได้ค่อยอยู่ค่อยชนะไง
มึงตัดบ่ มึงตัดบ่
มือแรงมือแรงบีฟูดเดอร์เขาว่าเออนี่แหละจิน
มาตัดเองมาตัดเอง